เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของ การถูกอายัดบัญชี เราได้รับการร้องจากคุณป้าท่านหนึ่ง ไปที่ธนาคารออมสินสาขา สายใต้ใหม่ เนื่องจากว่าคุณป้าท่านนี้ เปลี่ยนมือถือใหม่ นะครับก็เลยไปแจ้งทางธนาคาร ที่จะ ว่ามีการเปลี่ยนมือถือในการ เปลี่ยนเบอร์ในการใช้แอป ของ มือถือ ปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินสาขาสาขาสายใต้ใหม่ ทำการอายัดบัญชี แล้วก็บอกว่าใช้ลักษณะพูดในทางข่มขู่ ว่าคุณป้าเนี่ย รับจ้างเปิดบัญชีให้ใครหรือเปล่า เดี๋ยวจะตำรวจมาจับ ซึ่ง เรื่องนี้ เราก็ได้ใช้วิดีโอคอลในการพูดคุยกับเจ้าที่ธนาคาร คุณป้าท่านนี้ เปิดบัญชีมานานแล้วนะครับ เมื่อ มาพูดคุยกับทางธนาคารแทนที่จะรับการอำนวยความสะดวกในการขอเปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์ในการใช้แอปธนาคารใหม่ แต่กลับถูกพนักงานของธนาคารออมสินสาขาสายใต้ใหม่ทำการอายัดบัญชี โดยไม่มีอำนาจหน้าที่เพราะเจ้าพนักงานตำรวจ ยังไม่มีหนังสือ ให้อายัดบัญชีของคุณป้า เมื่อมีการเปิดวิดีโอคอลกันระหว่าง คุณป้าและญาติมาถึงผมกับเจ้าที่ธนาคารออมสินสาขาสายใต้ใหม่ ผมก็ได้มีการพูดคุยว่าคุณใช้อำนาจอะไร ในการมากล่าวหาคุณป้าเป็น ผู้รับจ้างเปิดบัญชีม้า ปรากฏว่า คนที่มาดูหมิ่นเหยียดหยามคุณป้าเนี่ย ก็แอบหลบไปโดยที่ ไม่ดำเนินการใดๆให้คุณป้า จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่คนที่สองเข้ามา มารับเรื่อง ก็ได้มีการพูดคุยกัน ทางเราก็ถามว่าที่คุณกล่าวหาคุณป้าว่าเป็น คนรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมีหลักฐานอะไรหรือไม่มี รายละเอียดของเจ้าที่ตำรวจ หน่วยงานไหนทำการอายัดบัญชีของคุณป้า เราก็ขอใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นประธานชมรมช่วยเหลือกรรมก็คือ ได้แจ้งไปว่า ถ้า ยังไม่รับผิดชอบ ที่จะปลดอายัดให้คุณป้า ทางเราก็ขอใช้สิทธิ์ในการ ฟ้องดำเนินคดีอาญากับพนักงานธนาคารออมสินสาขา สายใต้ใหม่ น้องคนที่มารับเรื่องคนที่สองเนี่ยก็ได้มีการไปตรวจสอบ มีการโอนเงินเข้าบัญชีมาโดยลูกลูกหลานของคุณป้าโอนเข้ามาให้ เราก็ให้ลูกหลานของคุณป้ามาที่ธนาคารออมสินสาขา สายใต้ใหม่ เมื่อคนที่โอนเงินมาให้คุณป้ามายืนยันตัวตน แล้วคุณป้าก็ไม่ได้เป็น ผู้รับจ้างเปิดบัญชีให้กับบัญชีม้า แต่ต้องการใช้แอปและต้องการถอนเงินโอนเงิน พอเรื่องถึงผมเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ดำเนินการให้ อันดับแรกคือหนึ่งเปลี่ยนแอปให้นะครับสองคือ ปลดอายัดบัญชีให้ทันที อย่างน้อยสุดคือ ก็ยังมีพนักงานธนาคารออมสินสาขาสายใต้ใหม่ ที่ยังรู้จัก อะไรผิดอะไรถูก ส่วนคนแรกนะครับ ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่มีคำว่าขอโทษ คุณป้าแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นเนี่ยก็ฝากถึงผู้บริหารธนาคารออมสินนะครับ หลายเคสนะครับ หลายสาขาของธนาคารออมสินเนี่ย มีปัญหาเรื่องการบริการประชาชน บางเคสเนี่ยนะครับ ไปถอนเงินตอนเย็นจำนวนมากก็ไม่ได้นะครับ หรือเอาเงินไปฝากตอนเย็นมากก็ไม่ได้ ผู้จัดการธนาคารจะไม่พอใจ นะครับ บางเคส บริการแบบ ไม่สนใจ ผู้ที่เอาเงินมาฝากธนาคาร สิ่งแบบนี้ ก็ฝากถึงผู้บริหารธนาคารออมสินถือเป็นธนาคารของรัฐนะครับ ควรจะนำไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ควรจะทวนที่จะ อบรมพนักงานธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ในการให้ให้บริการประชาชน และไม่ได้ถือวิสาสะ ทำการอายัดบัญชีของลูกค้าธนาคารเสียเอง โดยยังไม่มีหนังสือแจ้งมาจากพนักงานสอบสวน หรือ พนักงานสืบสวนสอบสวนแต่อย่างใด ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กรณีอย่างนี้นะครับ ควรจะดำเนินคดีกับ ถ้าเป็นธนาคารของรัฐนะครับ ก็ควรจะดำเนินคดี นะ กับ พนักงานธนาคาร ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ส่วนเป็นของเอกชน ใช้หลักการวิธีของผมคือ ไปนั่งประท้วง บนถนน เอาป้ายถือประจานเลยว่าธนาคารแห่งนี้ อายัดบัญชีลูกค้า โดยที่ไม่ยึดหลักกฎหมาย รับรองครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงท่านจะได้รับการปลดอายัดทันที สิ่งต่างเหล่านี้ มันเป็นการอายัดมักง่ายเกินไป การอายัดบัญชี มันก็ต้องดูว่านิติสัมพันธ์ของเส้นทางการเงิน ของบัญชีธนาคาร มันเป็นเส้นเงินที่รับเงินโอนมาจาก call center ที่หลอกเหยื่อมาโดยตรง หรือว่า เป็นเงินที่ได้มาจากการซื้อของขายของ มิจฉาชีพในขณะนี้ ใช้บัญชีม้าในการโอนเงิน มาซื้อของขายของ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดนกันเป็นจำนวนมาก ทุกวงการตอนนี้ เจอบัญชีม้าเข้าไปทุกวงการ แล้วแทนที่พนักงานสอบสวน จะทำการตรวจสอบก่อนที่จะมีการอายัด กับพอรับแจ้งความ ออนไลน์ก็สั่งอายัด บัญชีธนาคารทันที สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่มีบัญชีธนาคาร สิ่งต่างเหล่านี้ ผมคิดว่ากระทรวงดีอี แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ควรจะต้องมีมาตรการในการเยียวยาด้วย ไม่ใช่คุณอายัดบัญชีเขา เขาต้องเสียเวลามาธนาคาร ต้องนำเอกสารมาธนาคาร มาชี้แจงทั้งที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งที่เขาไม่มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบ ในการต้องมาชี้แจงธนาคารทั้งที่เป็นเงินส่วนตัวของเขา คุณควรจะดูได้ว่าปกติระบบธนาคารจะมีสีแดงสี ส้มสีเขียว เดี๋ยวนี้ถือวิสาสะในการอายัดบัญชีซะเองเพราะว่า พอกฎหมายใหม่ออกมาว่าเจ้าของโทรศัพท์มือถือ ธนาคารจะต้องร่วมรับผิดชอบในกรณีที่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการอายัดซะเอง อย่างกับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดังนั้น จึงอยากจะบอกพี่น้องประชาชนครับ พวกเราทุกคน ทำมาหากินโดยสุจริต การถูกอายัดบัญชีโดยไม่มีเหตุมีผล เราก็ต้องใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีกับ ผู้บริหารของธนาคาร หรือฟ้องธนาคาร ให้เป็นตัวอย่าง เพราะค่าเสียเวลาของพวกเรามีค่า บางคนต้องเดินทางจาก <coughs> บ้านซึ่งอยู่ห่างจากธนาคาร ต้องเสียเงินค่ารถ ไปกลับ ต้องไป นำเอกสารมาชี้แจง ต้องไปตำรวจ เพราะธนาคารจะโยนให้ตำรวจ ที่มีคนอายัด บางทีก็นู่นอยู่คนละจังหวัด บางทีอยู่ เราอยู่ภาคเหนือมาไปแจ้งภาคใต้อายัดอย่างเงี้ย เพราะว่าปัญหาคือบัญชีม้า ตำรวจไม่สามารถปราบปรามได้ จริงๆธนาคารแห่งประเทศไทย ควรจะตั้งกฎเหล็กใหม่ว่า คนที่เคยมีประวัติเปิดบัญชีม้า จะโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี คุณต้องไม่ให้เขาใช้ธุรกรรมทางการเงินทางธนาคาร โดยแบนเขาตลอดชีวิต ไม่ต้องให้เขาใช้บัญชีธนาคาร เมื่อเขายอมเป็นบัญชีม้ากับมิจฉาชีพ คุณต้อง ธนาคารประเทศไทยก็ต้องแบน โดยการห้ามเปิดบัญชีในนามทั้งนิติบุคคลทั้งบุคคลธรรมดา แต่ไม่นั้นคุณไม่มีทางปราบปรามบัญชีม้าได้หรอกครับ เพราะบัญชีม้ามูลค่าสูงตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ย บัญชีเล่มหนึ่ง มีรายได้มากกว่า ห้าพัน บาท คนหนึ่งคนสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้หลายสาขาทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทยว่า จะมีมาตรการในการควบคุมคนหนึ่งเปิดบัญชีได้กี่สาขาเกิดบัญชีได้กี่ธนาคารอันนี้น่าสนใจมากกว่าว่าหนึ่งคนเนี่ย มีสถิติในการเปิดบัญชีเนี่ย กี่บัญชีกี่ธนาคาร วงเงินเท่าไหร่ และมีกระแสเงินโอนเข้ามาผิดปกติ หรือไม่อย่างไร อันนี้ต่างหากที่คุณควรจะตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการ ตามขั้นตอน ไม่นั้นประชาชนที่บริสุทธิ์เขาได้รับความเดือดร้อนกันหมด ขั้นตอน หยาบๆอย่างนี้ แต่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ ผมคิดว่าธนาคารประเทศไทยควรจะต้องมีการประชุมกับกระทรวงดีอีแล้วก็ แก้ไขปัญหาให้กับทางพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คนจนไม่มีสิทธิ์เลย ไม่มีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรมจาก เจ้าที่ยุติธรรมได้ ชมรมช่วยเหลือกรรมผมดำเนินการให้ครับ ไม่ต้องเสียเงินให้ผมแม้แต่บาทเดียว ในหลายเคส ที่เราเจอมาเนี่ยอย่างการถูกอายัดบัญชี พอเรื่องมาถึงผม ก็ปลดอายัดปลดอายัดให้เร็ว คือไม่ใช่ผมเป็นเทวดาแต่อย่างหนึ่งก็คือ เราใช้หลักกฎหมายในการพิสูจน์ ว่าสิ่งที่คุณทำถูกต้องหรือไม่อย่างไร คดีคนจน ถ้าเราเจอตำรวจที่ดี ก็โชคดีไป